ต้องกล่าวอีกเหรอนะนึกว่ารอบตัวแล้ว อ่าก็ขอบคุณ นพพรนะคะ ขอบคุณทีมงานทุกคน ไม่เคยผิดหวังกับละครจากค่ายนี้ แล้วก็ คิดว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้ละครค่ายนี้ประสบความสำเร็จก็คือความรักและความสามัคคีความทุ่มเทของทุกคนที่ทำงานกันเหมือนเป็นครอบครัว อันนี้เป็นเป็นเป็นหัวใจสำคัญในการทำงานถ้าถ้าเราทำแบบนี้ไปได้เรื่อยๆก็เชื่อว่า ผลงานของของเราทุกเรื่องก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ เป็นที่น่ายินดีแบบนี้ทุกเรื่องไปดีๆยิ่งขึ้นไปอีกแล้วก็อยากเห็นผลงานที่ดีเท่านี้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆอีกหลายๆเรื่องนะคะขอบคุณค่ะ